สำบายดีปาลุงสำบายดี สุขุสุคนสมองสุบอน พบพ้อกับช่องบ่าวดุ่ยอีกแล้ว วันนี้เฮากะสิได้ไปเอาหมากขามเนาะ เฮากะ ไปกับบ่าวต้าแหละบ่าวต้าเพิ่นก็อยู่ทางหน้าเฮาแหละจักหน่อยเฮาก็สิปีนไปหาเพิ่น ให้เพิ่นนำทางไปก่อนเนาะเฮากะ กำลังเดินทางไป บ่อนเฮาขึ้นเอามื้อนั่นแหละอันนี้ก็ได้ นี่บ่าวต้าคนเราเพิ่นย่างก่อนนะพี่น้อง
สวัสดีป้าลุงโอ้ย ท่านมีเงินจกให้
เฮ้ย
แน่มองนี่ครับ
จกกันตาสีต้องขาดแท้
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
บ่าวต้าเพิ่นว่าถ้าเพิ่นมีเงินเพิ่นก็สิถิ้มให้เลยเพิ่นว่า
ช่วงนี้ จุกแน่น้อยหนึ่งช่วงหลังๆเมียบ่สบาย
แม่น
ก็ตื่นให้อยู่ในกินในแต่ละวันครับ
แม่นเพราะว่า
เอาผมมีเวลาหา
ต้องซื้อกินเนาะเพราะว่า หากินก็แบบมันหายากเออ
ซื้อหลายแนวบ่รู้ไงในแต่ละวัน
ในแต่ละมื้อมันต้อง รายจ่ายออก นั่นตลอด
หลาย
เพราะว่ารายเข้าผัดบ่มีเพิ่นว่า
แม่หลายๆคนก็บ่อยากให้พ่อแต่ความเจ็บความเป็น
แม่นมันก็ ไผบ่อยากพ้อดอก
ยอม
หากมันตีบ่ได้มันจะเข้ากับ
มันหลีกเลี่ยงบ่ได้
แม่นมันน่ะต้องมีแหละแนวเป็นแต่ละคนนะ
แม่
ตอนนี้เราก็สิไปเอามะขามไปเอามะขามไปเฮ็ดหยังเนาะเฮ้ยบัดนี้เฮ้ย
ใส่ต้มกบ
เออ เพิ่น
ใส่ต้มกบแล้วก็ไว้ใส่ต้มนั่นต้มนี่นะ
เออ ตอนนี้เราก็ฮอดกกมะขามเป็นที่เรียบร้อย
น้ำบอก
ขึ้นขึ้นเราสิขึ้นนำหลัง เราก็ต้องเป็นสายบู๊แหละจักหน่อย
กินน้ำล้างบอก
แม่น
สาธิตสาธิตบอก
โอ้โห ใจเย็นใจเย็น วิธีขึ้นกกมะขามของ บ่าวตะเนาะ บ่าวดุ่ยก็เฮ็ดนำบ่ได้แล้วแนวนี้
ยอมแล้วบอก
โอ้โหโหโห ยอมแล้วใครเฮ็ดนั่นน่ะโดดขึ้นมาเลย
อ๋อบรรยากาศโคตรดี
โอ้ยบ่ได้ดีปานใดแล้วหนาวกระดอกกระเดี่ย
ลมว้อยว้อย
ตอนนี้กำลังปีนกกมะขาม เฮาก็สิ ขึ้นมานำกันเลยเนาะ เออตอนนี้เราก็ขึ้นมาฮอดกกขามเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอ้ เนี่ยไปบ่าวต้าเพิ่น หอยโหนเอาอยู่
นี่จะมาปุ๊บมัน
มะขามมีแต่หมากเหี่ยวๆพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ขึ้นมาเอาแล้วมื้อน่ะทางนั้นน่ะมันเหี่ยว
มันแถว
มันเหี่ยวเบิดแล้ว โอ้ลมแฮงอีหลี
ลมเย็นวันวันคิดถึงวันอ่อนอยู่เส้นไกล
ลาดเด้
เพลงซื้อเพลงซื้อ
แม่นบ่ อ๋อโธ่บรรยากาศ
อ่า กล้า ปุ
โอ้ ได้จักหมากเลยมะขามนะ
ยังพันได้จังหมา
ยังบ่ทันได้จักหมาก เปลี่ยนง่าว่าซั่น
ไปก่อนเลย
ขึ้นสุดปลายเลยเพิ่นว่า ซ้ายขึ้น
สายปู
แต่ข้าวยังน้อยนี่กกขี้ซี่สูงส่ำใดก็บ่ยัง ใหญ่มากก็ยังได้ขึ้นคือเก่าเนาะ
ไป ขอมาขามนะเด้อ
<laughs> เอาโลดวะ นี่เว้ย เจ้าของบ่อยู่กับมานำกันก็เอาโลดวะ
ไป
อ๋อเพิ่นขึ้นไปปลายสุดเลย
ขอแบบสุดติ่งเลย
เอาจนสุดเลยบ่ขึ้นไปเอาจนสุดเลย
ไป มาไปยอด
บรรยากาศ เฮาสิส่องลงทุ่งลองเบิ่ง
น้องบอกว่าอยากกินมะขาม แค่นี้อาจารย์ให้หนึ่งจิ๊บจิ๊บ อาจิตจะว่ามันเป็นสนามรบ
เอ้อ
ความสูง
เพิ่นน่ะ จิ๊บจิ๊บเพิ่นว่า ถึงสิสูงส่ำใดก็พร้อมปีนว่าซั่น
มีของขามพอได้ มีแต่ไก่พอได้ด้วยนะ
<laughs>
แล้วน้องบอกว่าหาหน่อไม้อ้ายขอย่อ
โอ้ยเห็นแต่เห็นแต่เห็นแต่ก้นลิบๆขึ้นเทิงพู้น เอามะขามไปไว้ ไปใส่ต้มกบ
พี่น้องจ้ะ
ใครอยู่ลมบ่แห้งเนาะมื้อนี้
แม่น
บ่แห้งปานใด บรรยากาศก็ดีพร้อม แนมลงทุ่งป๊าดโธ่
ป้าว่าจะเอาหลายละเด้อเพิ่นว่า
พอแล้วบ่
กระตาหนึ่งพอเด้
ป๊าดโธ่ เอามาเป็นง่าเลย
เอาเป็นงานเลย
พอเลยบ่นี่
กาว่า
กะว่าสิพอ พออยู่ในกระตาก็มีแล้วแม่นบ่
แม่กระตาก็มี
บ่ตาเพิ่นมาเอาเลยดับเลยพี่น้อง <laughs>
<laughs>
ตอนน่ะมาแต่แนมลงทุ่งมันแนมกลับมาแล้วถือง่ามาขามมาเมื่อเลย
ปิดเอาไปเลยปะลุงเอ้ย
ว่า เนี่ยว่าสิเอาไปเป็นงานเลยนี่ให้ลาวเลย
บ่อย่าละด่า
เออ
แล้วก็ปิดอะไรนะ
เงี้ยว่าเอาเป็นงานเลย
อ๋อ
โอ้มะขามกะ ถ้าเป็นมะขามหวานนี่ยันบ่ยังอยู่นี่
โอ้เบิดแล้วปัด
เพราะมันก็พวม
มันสุกแล้วปะลุงเอ้ยมันเป็นก้อนหมู่
พวมพวมสุกเนาะนี่นะ
แม่น
อันนี้มันเป็นมะขามส้มเลยคนก็เลยบ่อยาก
อืม
กินส้มเด้
ว่าว่าจะเอาหลายๆแล้วว่ามันจะกินน้ำบ่ทันแล้วว่า
มันสิเหี่ยว
แม่น ก็จัดให้จัก ก่อนกระตาก็พอ
เอ้ย เพิ่นว่าบ่บ่เอาหลายหลายเพิ่นว่าถือไปกะตาหนึ่ง ถือเมือกะตาหนึ่งจักสิอั่นว่าแนวใดเนาะ
แม่น อ๋อ
ใช่ไหมบอกอยู่อย่าเอามาหลายว่ะ
ว่า นี่คือ
หนาวเด้บาดลมแรงก็แรงพี่น้อง
อ๋อลมภาคลี
เสียงวูปล่อยว่าวเด้เนาะ
มีเงินแค่ซื้อออกเนาะ
โอ้ยเฮ็ดนะเฮ็ดเองนะ
นี่ขึ้น
โอ้ยมันยังสิบ่ขึ้น
น่ากลัว
โอ้ใส่หางยาวๆมันจั่งมันมันจั่งหนักหางเด้
ก็เด้อ โอ้
เพราะว่าเราเคยเฮ็ดอยู่แต่ยังน้อย
แม่น แต่อย่างน้อยนะเฮ็ดอยู่ประจำเฮ็ดคุปีบ่รู้นะ เฮ็ดทุกอย่าง
แต่ขาใหญ่มานี่
แต่ว่าจะปีค่าใหญ่มาวางมือ
อย่า
อย่างนี้ มักประจำว่ะ
จักมื้อ จักมื้อลองเฮ็ดเนาะ
แม่น จากมือเอาฟังเบิ่งว่างช่วงนี้ยังบ่ค่อยว่างปานใด
เพราะว่ายังยุ่ง อั่น กับ
แม่น
เรื่องในครอบครัวแม่นบ่
แม่นในครอบครัวยุ่งอยู่ครับปกติ
อ่า
มานี่ก็มื้อนี้เราก็มาซอยเวียกลุงบอยเพอเพิ่นสิจัดงานสังฆทานมื้ออื่น
แม่น
บ่อยากไปหาบี้น้อยมี่น้อยอยู่ มื้อว่างซะก่อนลุงเอ้ย หลังๆนี่
ว่าง
บ่ต้า ขอโทษขออภัยมาหลายเนาะบ่ได้ไปเรือนน้องเยี่ยม บ่แม่นเรื่องดราม่าดอกบ่ลุงเอ้ย ตั้งใจว่าสิไปบ่แม่นฐานะว่ากูจิ้น จังได๋เฮาก็เอื้อน้องกันเฮาก็ไปมาหาสู่กันคือเก่า
แม่น
เอื้อน้องใกล้กันนี่แหละครับ เพราะว่า พ่อของน้องเยี่ยมน่ะ เป็นญาติพี่น้องเดียวกันกับของแม่ตา
อืม
พี่น้องเดียวกัน
ก็พี่น้องกันหั้นแหละเนาะ
แม่น ครับ เอิ้นเพิ่นก็ลุงลุงนั่นแหละ
อ๋อ
ที่เอิ้นน้องเยี่ยมก็เพิ่นน้อยกว่าก็เลยเอิ้นน้อง
เออ
ธรรมดาเขาเอิ้นเอ้ยเยี่ยม
เออ
เอ้ยเยี่ยม เขาน้อยกว่าก็เลยเอิ้นน้องเยี่ยมน้องมอส
น้องเยี่ยมน้องมอสนี่ถือว่าเอิ้นตามชื่อของอันน่ะ ของ YouTube เลยเนาะ
แม่น ลองเฮา ว่างเพราะว่า ฟังเบิ่งมื้อนี้ก็ซอยเวียกมื้ออื่นก็ซอยเวียกลุงแล้วก็ มื้อคืนคืนนี่ฟังเบิ่งคันบางทีก็สิได้ไป เมืองดงเห็นนำลุงไปเวียกหน่อยหนึ่ง
อืม
และบาดว่า
คือว่าเพิ่นว่าสิขึ้นมื้ออื่น
แม่แม่อื่น
ตอน แล้วงานนี่เพิ่นสิขึ้นคือจั่งว่าเนาะ
ฟังเบิ่งว่าสิได้ขึ้นหรือบ่เนาะเพราะว่าทางครอบครัวเรา เพิ่นยัง ถึงขั้นว่าเต็มร้อยลุงเอ้ยบ่ถึงขั้นว่าสิหายขาดเต็มร้อยยัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋อ ก็แบบว่า
ดูแลทางหลายทาง
อืม คือว่า
ช่วงนี้น้องปาร์ตี้น้อยบ่สบาย
เออ มัน มันหนาวเนาะ
หวาน คืนนี้แทบจะบ่ได้นอนเลยเมื่อคืน
หนาวก็ อ่ามาฮอดนี้ก็ สมาพักผ่อนแล้วพี่น้องก็
พรคลิปหน้าปะลุงฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวต้าแน่เด้อช่องบ่าว
พ้อกันคลิปหน้า ช่องบ่าว ดุ่ยนำสบายดี